สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยนะครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักของครูทุกคนนะครับวันนี้ครูก็จะมานำอ่านคำศัพท์ท้ายบทในบทที่ 6 นะครับเรื่อง กลอนกานท์จากบ้านไทยนั่นเองนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานักเรียนก็หยิบหนังสือขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะครับ คำศัพท์ท้ายบทเรื่องกลอนกานท์จากบ้านไทยวันนี้จะมีคำว่าอะไรกันบ้างนะครับมาอ่านพร้อมกันเลย คำศัพท์ที่น่ารู้นะครับคำที่หนึ่งคำว่ากาเล อ่านว่ากาเล หมายถึงแผ่นไม้สี่เหลี่ยมไขว้กันนะครับใช้ประดับหลังคาปัจจุบันเนี่ยจะมีการแกะสลักสวยงามนะครับอันนั้น ที่ในรูปที่คุณครูได้หามาให้ดูนะครับต่อมาคำว่าค้าง ค้างหมายถึงไม้หลักที่ให้เถาขึ้นเกาะเช่นค้างกาละเวกเนี่ยแบบอย่างเช่นที่บ้านใครอาจจะประกอบอาชีพในเรื่องของการปลูกผักใช่ไหมครับปลูกถั่วอะไรพวกนี้ ก็จะมีการขึ้นไม้ที่เขาสานกันขัดกันเนี่ย เราเรียกวิธีการนี้ว่าขึ้นค้างนั่นเอง ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าค้างนั่นเองนะครับต่อมา คำว่าคาม คามคามเนี่ยหมายถึงบ้านหรือหมู่บ้านนั่นเองนะครับต่อมาจักรวาล จักรวาล จักรวาลหมายถึงเทือกเขา ในนิยายเป็นกำแพงล้อมรอบโลกและเป็นเขตกั้นแสงสว่างกับความร้อนนะครับอันนี้ก็เราเรียกมันว่าจักรวาลนั่นเอง ต่อมาชิงชัน ชิงชัน ชิงชันไม่ใช่ชิงชังนะครับชิงชันชิงชันเนี่ยหมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งเนื้อไม้แข็ง เป็นแก่นสีแดงเข้มถึงสีม่วงแก่นะครับ บางทีก็เรียกว่าไม้ประดู่ชิงชันนั่นเองนะครับเห็นไหมลักษณะของต้นชิงชันก็จะเป็นแบบนั้นครับ ต่อมาทักษิณนะครับทักษิณ ทักษิณเนี่ยคือชื่อทิศหนึ่งใน8ทิศใช่ไหมที่เราเคยเรียนกันไปก็คือทักษิณเนี่ยเป็นชื่อของทางทิศใต้นั่นเองทิศใต้ภาคใต้ ทิศใต้ มีทั้งหมด8ทิศทิศอะไรบ้างครูก็ยกตัวอย่างมาให้แล้วก็คืออุดรอีสานบุรพาอาคเนย์ทักษิณหรดีประจิมแล้วก็พายัพซึ่งคุณครูก็แนะนำให้นักเรียนจำชื่อตัวแรกของมันใช่ไหมคำแรกของมันเพื่อที่นักเรียนจะจำได้ว่าทิศไหนเป็นยังไงแล้วก็มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างเช่นอุอิบูอาทักหอประภาแบบนี้ครับอุอิบูอาทักหอประภา ต่อมาคำว่าบานบุรีบานบุรีเนี่ยเป็นชื่อไม้พุ่มรอเลื้อยชนิดหนึ่งลำต้นเนี่ยแข็งปลายกิ่งอ่อนโค้งก็อาจจะมีการดัดตอนปลายใช่ไหมมีการดัดทรงของต้นบานบุรีเป็นรูปต่างๆครับแต่งทรงของมันต่อมาคำว่าบูรพา บูรพา บูรพาบูรพาก็เป็นชื่อทิศอีกแล้วครับเป็นชื่อทิศตะวันออกนั่นเองนะครับเป็นชื่อทิศตะวันออกนั่นเองนะครับ ต่อมาคำว่าปะรำ ปะรำ ปะรำหมายถึงสิ่งปลูกสร้างที่สร้างขึ้นชั่วคราวมีเสามีหลังคามุงด้วยผ้าหรืออื่นๆนักเรียนก็คงอาจจะเคยได้ยินคำว่าปรำพิธีแบบนี้ครับ ที่เขาสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาอาจจะเป็นพวกเต็นท์อะไรพวกนี้ครับสร้างสิ่งปลูกในสนามแบบนี้อาจจะเป็นปรำพิธีสร้างขึ้นมาเฉพาะกิจแบบนี้ครับเป็นสร้างขึ้นชั่วคราวไม่ได้สร้างขึ้นมาถาวรแบบนี้ครับต่อมาประจิม ประจิมประจิมก็เป็นชื่อทิศอีกแล้วใช่ไหมครับก็คือทิศตะวันตกนั่นเองนะครับทิศตะวันตกก็คือทิศประจิมต่อมาพุทธ พุทธเนี่ยไม่ได้ชาวพุทธนะครับเพราะถ้าชาวพุทธเนี่ยจะไม่ได้เขียนแบบนี้แต่พุทธนี้เนี่ยหมายถึงชื่อไม้พุ่มหรือไม้ต้นหลายชนิดเช่นพุทธซ้อนดอกสีขาวกลิ่นหอมพุทธจีนดอกสีขาวใช้ดอกตูมร้อยมาลัย แสดงว่าเราที่เราเอาร้อยมาลัยเนี่ยก็จะใช้พุทธจีนถูกไหมครับพุทธจีนไม่ใช่พุทธซ้อน ที่เคยเห็นใช่ไหมครับเป็นตุ่มๆเล็กๆที่เอามาใช้ ร้อยพวงมาลัยเนี่ยเราก็จะใช้พุทธจีนนะครับต่อมาคำว่าอะไรเอ่ย เป็นชื่อทิศอีกแล้วถูกไหมครับคำว่าพายัพ พายัพพายัพเนี่ยคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับต่อมามโหฬาร มโหฬารมโหฬารเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่โอ้ใหญ่โตมโหฬารเห็นไหมครับใหญ่โตมโหฬารมโหฬารเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่ต่อมาไม้จริง ไม้จริงถึงแม้ว่าจรอจะเป็นคำควบกล้ำแต่มันเป็นคำควบไม่แท้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่ออกเสียงพร้อมกันเพราะไม่มีใครอ่านว่าไม้ตริงได้ใช่ไหมครับเราก็อ่านว่าไม้จริง หมายถึงคำรวมเรียกไม้ต่างๆที่มีเนื้อแข็งยกเว้นไม้ไผ่ ไม้จริงก็คือไม้ที่มีลักษณะเนื้อแข็งยกเว้นไม้ไผ่เราก็จะเรียกรวมๆไม้เหล่านี้ว่าเป็นไม้จริงอ๋อทำมาจากไม้จริงนะ อะไรแบบนี้ครับก็อาจจะเป็นไม้ของมะขาม อะไรพวกนี้ครับ ไม้มะขามไม้ตะแบกไม้สนไม้สักไม้ตะเคียน อะไรพวกนี้ ไม้ประดู่พวกนี้ครับเราก็จะเรียกลักษณะของที่ไม้แข็งๆเนี่ยเราเรียกว่ามันไม้จริงยกเว้นไม้ไผ่อย่างเดียวนะครับ ต่อมา คำว่ายุ้ง ยุ้งไม่ใช่ยุ่งหรือว่ายุงนะครับยุ้งยุ้งก็คือสิ่งปลูกสร้างสำหรับเก็บข้าวเปลือกหรือข้าวโพดเป็นต้นนะครับ เหมือนกับห้องเก็บของนั่นแหละแต่ห้องเก็บของที่เรียกว่ายุ้งเนี่ยเราจะใช้เก็บพวกข้าวเปลือกหรือว่าข้าวโพดที่ตากแห้งนะครับไม่ใช่ว่าเอาข้าวโพดสดไปใส่ไว้นะครับมันก็เน่าเสียก็คือเราต้องเอาข้าวโพดไปตากแห้งก่อนข้าวเปลือกก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าตัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปยัดไว้ในยุ้งเลยนะครับตายพอดีไม่ต้องกินนะครับเน่าหมดก็จะต้องมีการตากแดดให้แห้งก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในยุ้งเพื่อว่า อาจจะเอาไปอาจจะแบบว่าต่อไปอาจจะเอาไปแช่น้ำแล้วก็ไปเพาะปลูกหรือว่าอาจจะเอาไปสีใช่ไหมแล้วก็เอาข้าวเปลือกเอาข้าวสารเนี่ยมากินต่อมานะครับลำดวน ลำดวนเนี่ยลำดวนก็คือชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่งดอกคล้ายดอกนมแมวแต่กลีบหนาแล้วก็แข็งแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับนี่คือดอกลำดวนนะต่อมาวาน วานวานในที่นี้เนี่ยไม่ได้เขียนด้วยลอจุลาที่แปลว่าวาฬที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในทะเลนะครับวาฬในนี้เนี่ยเขียนด้วยรอเรือหมายถึงครั้งคราวนั่นเอง ต่อมาคำนี้นะครับอ่านได้สองแบบจะอ่านว่าสริงคานสริงสริงสริงริงริงหรือสลิงก็ได้นะครับสลิงคาน หมายถึงสิ่งที่ให้เกิดความรักก็คือสิ่งที่ก่อให้เกิดความรักนั่นเอง ทรัพย์สมบัติสลิงคาร แบบนี้ทรัพย์สลิงคารต่อมา คำว่าศิลปะล้านนา ศิลปะล้านนาเป็นศิลปะทางช่างที่เก่าแก่ของล้านนาเดิมมีศูนย์กลางอยู่ที่เชียงแสนซึ่งเรียกว่าอาณาจักรโยนกต่อมาพญาเมงรายเนี่ยย้ายมาสร้างที่เมืองเชียงใหม่ศิลปะล้านนาจึงสืบทอดมาที่เชียงใหม่ในปัจจุบันเป็นดินแดนนะครับล้านนาเนี่ยก็เป็นดินแดนทางตอนเหนือของประเทศไทยเรานะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นอาณาจักรล้านนาเป็นอาณาจักรโยนกที่เคยมีความยิ่งใหญ่ก็กินบริเวณหลายจังหวัดนะครับในบริเวณภาคเหนือเขาก็มีศิลปะวัฒนธรรมศิลปะเหล่านั้นเราก็เรียกเหมารวมว่าเป็นศิลปะล้านนานั่นเอง นะครับ ต่อมาสมานฉันท์นะครับสมานฉันท์ก็คือความพอใจร่วมกันหรือว่าความเป็นความเห็นพวกพ้องนะครับ สมานฉันท์ ต่อมานะครับคำว่าหน้าจั่ว หน้าจั่วนักเรียนคงจะเคยได้ยินในเกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์ถูกไหมครับคำว่าหน้าจั่วเนี่ยก็คือเป็นเครื่องบนแห่งเรือนที่ปิดด้านสกัดหลังคาสำหรับกันลมและแดดฝนนะมีรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะครับต่อมาหรดีเป็นชื่อทิศอีกแล้วเห็นไหมหรดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็คำว่าอวน อวนอวนในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอวนที่ใช้ หาปลานะครับอวนในที่นี้ก็คือเป็นฟุ้งด้วยกลิ่นหอมหอมอบอวนแบบนี้ครับอบอวนเพราะฉะนั้นอบอวนก็ต้องเขียนด้วยคำนี้นะครับ ต่อมา เป็นชื่อทิศทางหน้าเลยใช่ไหมครับคำว่าอาคเน อาคเน อาคเนก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะครับต่อมาอีสาน อีสานก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับเราจะเรียกภูมิภาคหนึ่ง ของประเทศไทยว่า ที่จริงเนี่ยชื่อภาคเขาจริงๆเนี่ยชื่อภาคว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่หลายคนจะเรียกภาคนี้ว่าภาคอีสานก็คือเอาชื่อทิศของเขา มาใช้แทนก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คืออีสานเราก็จะเรียกว่าอ๋ออีสานอย่างเช่นอุดรใช่ไหมครับก็เราก็จะเรียกว่าภาคเหนือแต่ว่าชื่อภาคเขาก็ไม่ได้เป็นภาคอุดรถูกไหมเขาก็ภาคเหนือนะครับ ต่อมาอุดรคำสุดท้ายก็คือคำว่าอุดรก็คือทิศเหนือนั่นเองนะครับ เย่เย่เย่ก็จบแล้วนะครับเป็นไงบ้างคำศัพท์ก็ไม่ได้ยากเลยถูกไหมครับให้ฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนนะครับนักเรียนจะได้เขียนถูกแล้วก็อ่านได้นะครับทักษะการเขียนและทักษะการอ่านก็สำคัญนะเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6แล้วลูกเขียนให้ถูกอ่านให้ถูกนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ความรู้ในโอกาสต่อไปนะครับแล้วก็ภาระงานในวันนี้ครูก็มอบหมายให้นักเรียนอัดคลิปอ่านคำศัพท์เหล่านี้แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะครับคุณครูก็จะได้ประเมินในเรื่องของการอ่านออกเสียงของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยอ่านถูกต้องตามอักขระวิธีหรือเปล่าออกเสียงรอเรือลิ้นกระดกไหมหรือว่าลอลิงชัดหรือเปล่าอันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับสำหรับการนำอ่านคำศัพท์ในเรื่องกลอนกานท์จากบ้านไทยบ๊ายบาย